ป่าบ่ป่าจ้า สูบน้ำแห้งโอ้สูบนี่ออกจากนี่ ต้นขนุนริมสระ ต้นยาง สระอันนี้สระดั้งสระเดิมพี่น้องสระตั้งแต่ เกิดมาก็เห็นรถสระเนี่ยใหญ่ใหญ่จำความได้ใหญ่ขึ้นมาก็เห็นรถสระเนี่ยค่ะ แต่ก่อนบ่ได้เลิกปานนี้พี่น้องอันนี้เพิ่นเอารถแมคโครมาขุดลงไปอีกมันก็เลยเลิก มีปลาค่ะนี่มีปลานิลปลาอะไรหลายๆปลา ลงไข่ไว้ มะม่วงค่ะที่ปลูกไว้ริมสระ นี่บรรยากาศยามแลงพี่น้อง กอไผ่เริ่มเริ่มที่มืดแล้วค่ะ นี่ริมสระจะปลูกนู้นอันนั้นชมพู่ ปลูกกล้วย สูบน้ำพี่น้องเสียงเสียงเครื่องสูบ เครื่องสูบน้ำ นี่กำลังปลูก กัดยามแลงหุ่นไก่ ไก่มีกาพุ่นกำลัง ล้างรถ ล้างรถไถ นี่ค่ะบรรยากาศน้ำแรงต้องไล่ท้องนาพี่น้อง ค่ำแล้วนี่มีมีไฟแล้วเนี่ยพี่น้องมีเห็นเห็นเสาไฟบ่ บ่เห็นเสาไฟนะมัน นี่ เริ่มมืดแล้วนะ เสาไฟฟ้าแรงสูง มีไฟตัดไปแล้วค่ะตรงนี้ แต่ก่อนบ่มีค่ะแต่ก่อน เพิ่นเพิ่นมีไฟแล้วค่ะนี่เพิ่นเริ่มมีแล้ว เฮ็ด ต้นกล้วยต้นหยังละพี่น้อง ค่ำแล้วมีดอกรักเนี่ยทุ่งนานี่หว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ นาหว่านนาปัง หว่านแล้วแล้วนี่ ใส่ลงคายไว้แต่บ่ได้เลยต้นขนุนต้นใหญ่เด้อ ขนุนสองต้น แล้วต้นทุเรียนมั้งอ่ะ ขนุนสองต้นพี่น้อง เออใบกล้วยก็งามต้นกล้วยต้นกล้วยมันมีเครือโอ้ออกเครือมาหน่อยนึง ต้นขนุน โอ้ขนุนออกลูกแล้ว นี่จะได้กินแล้วเด้อนี่โอ้ออกลูกน้อยหลายอยู่จ้ะนี่ นี่ออกลูกหลายอยู่พี่น้องนี่ <laughs> โอ้ออกลูกออกลูกเยอะอยู่นี่นี่นี่ลูกเล็กลูกน้อยนี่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  เออลูกหลายอยู่ลูกหลายอยู่นี่ โอ้ออกดกดูดกดูโอ้ออกหลายลูกลูก หลายลูกเลยนะข้างบนหลายลูกเลย